กราบพระบาท อภิวาท ถวายพระพร ชุลีกรผองพสก ปกเกศา พระบารมีแผ่คุ้มเกล้าชาวประชา ทั่วภาราร่มเย็นเป็นสุขใจ ทรงเป็นมิ่งขวัญหทัยชนในชาติ เหล่าทวยราษฎร์อิ่มเอมเปรมสดใส ทศพิธราชธรรมน้ำพระทัย ทรงนำชัยชาติก้าวหน้าสถาพร เฉลิมพระชนมพรรษาศุภมาส อัญเชิญเทพทั่วประกาศสโมสร คุ้มบดินทร์แผ่ปกเกล้าเหล่านิกร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางณัฐริกาส่งศรีบุญสิทธิ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนคร